สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในเวลานี้ใกล้เลยเนาะเบื้องในได้โดดคนกันในไดเออกระดูกตัวันนี้โดยเอี่ใหญ่ได้สภารสิ่าำันนีเสยให้กูขาดดบอกบุกเสิยอกสเจริญเจริญนะอุกูประทนมากปีก็แต่มันเบาจังได กูวัดซ้ำนี่พอดีอาท่านเหรออ้าออกก็ปิดนี่โูวัดเจอไหนซ้ำนี้พอดีบอกกูนี่ร้ายกว่ารายวันนี้ดรอว่ามันสองตันี่ทนนี่โูวัดเจอไหนปิด ยิงละิบาทได้พี่น้องคเป็นเงินไทยลองอ่ะซำนีก่อนเนาะรู้ขนาดมันสิอาจานได้นีมันได้ซิปใหม่นบอบรู้ซิปใหม่กันได้ตู้เย็นย่างอีกสีกับอันนี้กะมันอันนี้กะกับหนึ่งอันนี้นี่ช่อโตซิปหาซิปกับพอดีบ่ดด้พอดีคันใดคันนี้คันนี้ได้ซิปใหม่พอดีห้องบ่ได้กำาไรเอ เท่าไรแต่ตนพูดนน้องตอนไงนี่หรือว่าต้นใหญ่บอกแปงว่าแปลงบ่าาไหวเข้ามัดํำไรแล้วเขาก,การว่าเท่าไจาจารจังไรมัน,น,นกะซาอันนีนิงเด้อลอกอันตัวมือนี้เท่าเห็ดลายมือนะเท่าเห็ดหน่อยค้ายอยางเดีบตัวเขาคล้ายมือทัาอีนเขาค้ายลายเดีมือที่ซอเาสิไปเห็ดหน่อยลกสีค้ายใหม่มเ่ท่านในนี้มันไหนดำสิสมม้มใหม่นี่แยังสีพอกํำไรเน่เพราะว่าเขาก็ะิไม่หันแน่เลย ดูเสือใม่ซิฟพัมาสาวบอใม่หาันเ็นี่นี่กันกันลองออกกับสองตอนเออเออสองตอนเดี๋ยวดูพอดีเลยสนะรอบเบอร์ันมันสิบบด้บดในนี่ซ้ซิฟหาใหม่หรือว่าสิบสามสิบสี่ใหม่เอาบอกรได้ลายดอกที่นอกเลยเอาการน้ำมันใช่ไหมพย้นการน้ำมันก็ยังูไหลๆนะ้ข้าหันใดเบิดทางได้ไดนะก็าต้องช่วใคกันนะ ั่นยได้ไดาฮาามันได้เวรมันขาดทนได้ได้ไได้ยูดอกอัซว่าได้ทายคลิปน้ำพี่น้องมึงโฆษณาซอยนด้วเต็กกระตัางใจข้แก้มแก้มา เม็นบ่ขาจังอยา่ยใคเจะเห็ดตอนในหนอยหันเดบอมอ้ยตอนหนนซันแล้วดวยเอาผูเสี่องผู้เจริญนะเออบอบบีเห็ดคือเห็ดจิงอ่ะเห็นไหมมันคนผูเมืงก็อีปีผบไม่อากูเสียผูเมืองตัวแรกของอีปีตัวแรกของกูแน่เออบอีเนเห็ดงาเบย เอาเรื่อคเ็บแบบคุณบ๊อบบีก็เป็นมาเจอวามเจ็บอะไราเหตคนเห็ดอันนี้ส่วนจำเหตนเอยเขาเหดุใายเหบอบใหม่มามนบ๊อบลูกหายแล้วไ่เด็กินหรอิเดตันั้นไปดกิน พี่น้องเดี๋ยวเพาะว่าเบิ่งวบาลนี่ทราบมิสิได้อยู่วสิบายใหม่เนาะนองดาบก็วาเนี่ยโบจังสบายดีเลยอือุ้มลูกมาไอ้บบนี่มาบนเกิเฮตุเนี่ยก็แต่จะเอามันใไขคอยคอนซีเนตอ๋อคอนซีเนตเองก็ได้ปูนี่มาลงพวงแค่ตู้มันย้อนหากเอาคืนเดี๋ยวก่อนตีเอ้อไฮดซะเฮ็ดซะกมึงนี่ อ่าไปซื้อของตัวเด้อมือื่นนี่ย่บใต้เปิรทห้าเลยนี่ครับเ็ธุรกิจธุรกิจใหม่อาเลยงปิงไกลออีกทีเห็นงน้ลุกเนาะน่าลุกพตองไห้กลเนี่ย้น่เหนแล้ว่อิกินจะหิวเข่าวะล่ะเนี่ยแล้ว่าสิกินข่าเดีนี่จะน่ก่อน บ่าใหม่ไม่พอเนี่นะใช่ใหม่ใช่อันนี้ให้เอาเอาใหมไม่อานได้ละมัดแล้วล่ะพี่น้องไสจักใหม่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสสหปด้าเ้าเอดบ้าพี่น้องได้หละยอยู่ สีได้อีดอกพี่น้องกําไรคันว่ามันได้สาวเอสใหม่อ่าสีได้กําไรบัวลายกับสี่ไข่แนพี่น้องใหม่ละสิบบาทเด้อพี่น้องเนาะแพงหรือถือพี่น้องใหม่ละสิบบาทขว่ามันก็พอกินอยู่ใหม่ละหาพันประมาณบัเทิงดอกพี่น้องสิบบาทเก้าบาทแปดบาทนี่ละแล้วแต่เลทเงินขึ้นขึ้นเรื่องลงน้องเอง บางปีไก,ก่ก็ห้าสี่ได้กาไรใหม่ละหาพันนะเพราะว่าเติมทื่อมันถือไงพี่น้องปีกายสื่อหาโลแสนปลายปีนี้หาโลสองแสนปลายไก่ราคาขึ้นกว่าปีที่แล้วหนึ่งเท่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเท่ากับแม่งคล้ายใหม่หาพันคือบางปีที่แล้วอันนี้ฮะมันเจ้าเจ้าไปแท้งเขาแห้งมันเจ็บเลยลูกมาพี่น้องวันนี้เขาสิมาเห็ดไข่ส้มเกลือเก็ือยู่บ่ก็อย่างอารมณ์มัน

เวทนาเตทาทาื่อยนาใส่่เ็นม้วดตรงใส่ลยเกินวนี่อยาใส่ลยเกินแล้วก็มาใส่น้ำตาลใส่ไผ่่งน้ำตาลหรใส่ใส่นิดนึงนิดนึงบจริงเป็นวนอย่าใส่หลยแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดบนไปเอาบุ้งน้ำตาลอย่หนอร้กนจักรอย่าใส่ไลยเกินเลยใส่นิด กาเาเลจิ้ตนนไ่ะไม่ใช่ันใส่ซ้อบ่เคยนีกยวิบ่เทินซ้อดกใส่อีกต้องเอาตะก้มาตีจังละใส่ผิดให้ลงไป ใส่ลายได้อปองใส่ลายได้สิแท่งอันนี้จบดลลายใครชอบบดลายเนาะน้ำจีน้ำสีคมผันใส่ลายลายโนเปาตาไม่เห็อัที่ใส่สท่หนี่บองโอนเียบ่วงเียงกเออเข้า่พ่พ่อจะเป็นสีลายเลยลายนดนบบวงอันนั้นน่อยนึงนะบวงะเพชิช

ใส่ซ้ำอีกนะหกแม่ไปไปที่เห็นแตกๆเนาะเอานนากใส่นนาแต่ว่าเนาะยเพราะว่าใส่อนกใส่เบาใส่นัามันสีแขนเกินไปนะพี่สองพอแล้ว จะได้กับแล้วส่วรถเลยนี่กะแข็งแฉะแบบคือไข่เต๋อแข็งที่ไข่เต๋อกันพี่น้องอุ้ยแบเท่าไหนเขาสิมไหนอะเอาใบตองเหรอวางตัวมือที่กาง เขากสบซิปรุงประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่โบหุว่าเป็นเศษสิบปซ็บพอาแล้วบอกก็ได้เอาไปออซีมก่อนก็ได้จัไว้ได้ที่ใส่เนาะออกชีมมึงเนาะอจัไว้ได้ที่ใส่จัเกล็ดยัเกเวลาเธอมากะกะใส่คือเก่าที่ไทยังพยายหมพยาแามใส่ใสลายเนาะ ใค,ใครหนหูกระสือมาใครหนูหาพันเครดิตแมนใครกันนั่นเนี่ยเข้มเข้มนะฮะโอเคก็เลยเด็ดจังหน่อยเห็ดซิบหรานไหวขึ้นแต่แต่ว่ามันกระสีได้เดือดหายจะทุกย,า,า,ย,ยางน้ำเพราะว่าหขาให้โบเต็มเพราะว่าหยางมันปูงขึ้นมาก ตอนนี้เฮากันให้แล้วพี่น้องแต่มันบ่มีอันนั้นเนาะอย่างบ่บ่มีใครเลือมันเลยบ่ได้เอาหายใส่เนาะทไปทุกอย่างก็ได้กพองอเนาะกพองพองยงหวนมันอยู่าะหวโอเคอยู่มัน มีห้าสิบคลายสามห่อยสเตอร์ี่น้องแล้วก็ไปดูเหล่าหาขันขีดสามหน่วยเท่าอสิบบาทเนาะสามหน่อยสิบบาทกะถือได้นะต้องคอยเฮ็ดคอยอยังคอยดี สช้าฮะคือว่าเออล้วจอยได้วาเออพอดีพอดีต้องมึงไปอ่อน้าไปแหงไว้ดีอยู่ดอกดอยอรยลงไนยาอันได้กินยาหน bây giờ thảo lại chờ Quay aside thắng xe tặng tặng xe hẳn em thắng cái hẳn xe hẳn đếp thắng xe hẳn đếp thắng xe hẳn đếp thắng xe hẳn thắng xe ມື <laughs> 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 <t> ້ນີ້ເຕຽມເປີດຮ້ານພີ່ນ້ອງເດີ້

มากอทัวร์แกแหล่ะจับมาเสียบโอเคพี่น้องตอนนี้ห้ากันหนึ่งเดีวน้องหายเรียบร้อยแล้วก็มาหนึ่งพี่ไม่เฮ็ดขว๋มไปสองหน่วยเนาะพี่น้องเ,ออเสียดายขาดทุนไปสองหน่วยอันนั้นว่าหายบ่เต็มเนาะว่ามันสิป,ปุ่มขึ้นมันบ่ปุ่มขึ้นสามพี่น้อง พ่อบีบว่ามันสิปุ่มขึ้นเนาะมันว่าปุ่มถามพี่น้องนี่เนาะที่เสาสิคลายคลายลูกกับอันนี้พังเบิ่งพี่น้องเบือนสิคลายได้อยู่อะเลสได้ไปมาเห็ดขวบสองหน่อยสอ,อ,องหน่อยโมมี่สั่เนาะพี่น,อน้องทุนน้ียหน่อยเดียวเล้วสิลี่เบิง่งซะเดือนหน่อยเดียวไหน เห็ดขวบเตอรน,นี้สิโจมเขาไว้ในเานอเอา,า,านพี่น้องมืออื่นเอาไปขายสิขายถูกสินั่พี่น้องมือทีเดือทีเดือยนะพี่น้องทีเดือขวบเดี๋ยวสิอืมให้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเื่อย ไปพีนน่น้องคืนนอนเนาะเจอกันใหม่เมื่ออื่นพี่น้องตอนไปขายไปาย